ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบลียง โอนาน่าคืนทัพหวังพึ่งฮอยลุน คาดไลน์อัพผีรับมือ โอ แอล รูเบน อโมริมนายใหญ่แมนยูไนเต็ดประกาศชัดเจนอองเดโอนาน่าจะกลับมาเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิม ขณะที่โจชัวเซิร์กซีปิดเทอมเรียบร้อยก่อนดวลโอลิมปิกลียงศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัด สอง วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้โอนาน่าโดนอโมริม drop ในเกมที่ผีแดงแพ้ยับไม่นับญาตินิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังนักเตะทำพลาดในเกมเสมอลียง สองต่อสอง เลกแรกที่ดินแดนน้ำหอม อย่างไรก็ตามในแมตช์สำคัญที่ชี้ชะตาอนาคตของเรดเดวิลนั้นกุนซือชาวโปรตุเกสจำเป็นต้องใช้นายทวารชาวแคเมรูนเพราะมีประสบการณ์และน่าจะแบกรับแรงกดดันได้ดีกว่าเอาตายบายินดีแน่นอน ในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆคาดว่าอโมริมจะมีการปรับทัพเพียงเล็กน้อยเนื่องจากขุมกำลังที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัดฉะนั้นจึงต้องใช้ทรัพยากรเท่าที่มีในการสู้กับ โอ แอล ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าแม้โอนาน่ามักจะทำผิดพลาดจนนำไปสู่ความเสียหายให้กับทีมก็ตามแต่การ drop เขาในเกมกับนิวคาสเซิลน่าจะทำให้นักเตะกลับไปตั้งสติและพร้อมทวงตำแหน่งมือหนึ่งกลับคืนมาในเกมวันพฤหัสบดีนี้ที่สำคัญในด้านชาวแคเมรูนมักจะมีช็อตพิเศษในเกมชี้เป็นชี้ตายดังนั้นนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่อโมริมตัดสินใจเลือกใช้งานเขาในเกมสำคัญแบบนี้ กองหลังนุแซมมาซาอุยแฮร์รี่แม็กควายเลนี่โยโรแนวรับของปีศาจแดงมีปัญหาเยอะพอสมควรโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่แพ้เดอะแม็กพายทั้งมาซาอุยและโยโรโดนวิจารณ์อย่างหนักแต่กระนั้นการที่ทีมไม่เหลือกองหลังให้เลือกใช้งานมากนักจึงจำเป็นต้องใช้ทั้งสองคนลงสนามต่อไปขณะที่ปรากหลังตัวกลางอโมริมไม่มีออปชั่นเลยเพราะมัตไทเดลิกจอห์นนี่อีแวนยังไม่พร้อมลงสนามขณะที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟฟอร์มไม่ได้มาตรฐานด้วยเหตุนี้แม็กควายจึงเป็นตัวเลือกเดียวที่ดีที่สุดในเวลานี้ที่จะสวมบทหัวใจในเกมรับของทีมกองกลางดีโก้ดาโลมาเนลอูกาเต้กาซิเมโรแพทริกดอกูกาซิเมโรกลับมาลงประจำการในแดนกลางอีกครั้งหลังได้พักฟื้นร่างกายในเกมกับนิวคาสเซิลโดยจะจับคู่กับอูกาเต้ซึ่งทั้งสองคนทำผลงานได้ดีในเลกแรกที่บุกเสมอลียงในขณะที่วิงแบ็กฝั่งขวาดาโลได้รับโอกาสทำหน้าที่ต่อไปแม้เกมที่แพ้นิวคาสเซิลทีมจะเล่นไม่ดีแต่ฟอร์มส่วนตัวของสตาร์ชาวโปรตุเกสถือว่าใช้ได้ด้านดอกูมีโอกาสได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองอีกครั้งและคาดว่าด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันพละกำลังเหลือเฟือน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเกมรุกและเกมรับของแมนยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดี สอง แนวรุกบรูโน่แฟร์นันด์ อาเลนโด การ์นาโชสำหรับนักเตะที่เป็น key man สำคัญในเกมรุกของแมนยูไนเต็ดตอนนี้คงหนีไม่พ้นบรูโน่แฟร์นันด์โดยเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวปั้นเกมและสร้างโอกาสในการทำประตูให้กับแมนยูฉะนั้นนี่คือนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้ ที่สำคัญบรูโน่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงสำหรับการ์นาโชต้องบอกว่าเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มได้ดี สร้างปัญหาให้กับนิวคาสเซิลได้ตลอด แต่เรื่องการจบสกอร์อาจจะต้องพัฒนาอีกหน่อย กระนั้นทีมต้องการดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์เพราะความเร็วและความคล่องตัวของเขาสามารถสร้างปัญหาให้กับเกมรับ โอ แอล ได้แน่นอน หน้าเป้าลาสมุดฮอยลุนต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าสำหรับแฟนผีโปรเจกต์ที่พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานโจชัวเซิร์กซีในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ หลังอโมริมยืนยันว่าดาวเตะชาวดัตช์ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา โดยเหตุนี้แมนยูไม่มีทางเลือกในตำแหน่งหน้าเป้าต้องใช้งานฮอยลุนต่อไป แม้นักเตะชาวเดนมาร์กจะมีปัญหาในการจบสกอร์และความมั่นใจแต่ในสภาวะที่ทีมไม่มีออปชั่นอะไรอีกแล้ว การฝากความหวังเอาไว้กับฮอยลุนมากกว่าพวกดาวรุ่ง น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ยูเวนตุสยื่นข้อเสนอแลกฮอยลุนกับวลาโฮวิช แมนยูดิวสลับขั้วซัมเมอร์นี้ เกาโชแมกกาโตรายงานเมื่อ สิบหก เมษายนว่ายูเวนตุสพร้อมเปิดฉากเจรจากับแมนเต็ดเพื่อปล่อยให้วลาโฮวิชย้ายไปค้าแข่งกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ขณะที่พวกเขาต้องการได้ฮอยลุนมาเป็นตัวแทนหลังมีการคาดหมายว่าผีแดงต้องการลดสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กในซัมเมอร์นี้ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าทีมม้าลายต้องการขายสตาร์คนสำคัญ เนื่องจากเขาเหลือสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และไม่มีท่าทีว่าจะยอมต่อสัญญาด้วยอาจต้องการย้ายสังกัด ขณะเดียวกันทีมยักษ์แห่งตูรินมองว่าแม้ฮอยลุนจะย้ายไปล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกแต่เขาเคยมีผลงานที่ดีกับอาตาลันตาจึงเชื่อได้ว่าสไตล์การเล่นของเขาเข้ากับลีกเมืองพิซซ่ามากกว่า จึงตัดสินใจขายวลาโฮวิชให้กับเรดเดวิลและกับการได้ตัวทดแทนและเงินค่าตัวอีกก้อนด้านคอร์สออฟไซด์สื่อเมืองผู้ดีระบุว่าผีแดงสนใจเซ็นสัญญากับวลาโฮวิชซึ่งมีค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยซีซั่นนี้ฮอกทีมชาติเซอร์เบียมีผลงานตะบันได้ สิบสี่ ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัดนอกจากแมนเต็ดแล้วดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน ทั้งนิวคาสเซิลเชลซีและอาร์เซนอล ทั้งนี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากฟิออเรนติน่าในช่วงกลางซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง วลาโฮวิชคลำเป้าให้กับยูเวนตุสไปแล้ว ห้าสิบสาม ลูกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด แมนยูเล็งสามหอกใหม่เสริมคมซัมเมอร์นี้ ล็อกเป้าดาวยิงดังทั้งในพรีเมียร์ลีกและเซเรีย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามอง สาม กองหน้าฟอร์มแรงที่คาดว่าจะดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อแก้ไขปัญหาการจบสกอร์ทัพปีศาจแดง ทีมของกุนซือรูเบน อมริมมีปัญหาหลายตำแหน่งโดยเฉพาะกองหน้า เพราะฟอร์มของโจชัวเซิร์กซีกับลาสมูทฮอยลุนไม่สามารถพึ่งพาได้เลย เนื่องจากพวกเขาขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ จากปัญหาดังกล่าวทำให้แมนเต็ดจำเป็นต้องมองหาทางเลือกใหม่ในแดนหน้า โดยตอนนี้มีอยู่ สาม รายที่พวกเขาล็อกเป้าหมายจะดึงตัวมาเสริมแกร่งให้ได้ เพราะน่าจะมีศักยภาพมากกว่าหน้าเป้าที่มีอยู่ในตอนนี้ สำหรับ สาม ออปชั่นที่แมนยูเล็งเอาไว้ได้แก่วิกเตอร์โอซิเมน สตาร์ดังจากนาโปลี ปัจจุบันส่งไปเล่นยืมตัวกับกาลาตาสลาย เลียมดีแลบหัวหอกฟอร์มฮอต อิฟวิทาวและมาตูสขุนย่ากองหน้าชาวบราซิเลียนของวูฟแทมตันวันเดอเรอร์ทางนี้แมนยูตั้งเป้าที่จะเสริมทัพกองหน้าใหม่ สอง รายหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแนวรุกที่พวกเขาต้องการต้องเป็นนักเตะที่ผ่านการพิสูจน์คุณภาพชั้นยอดแล้ว และสามารถยกระดับฝีเท้าเพิ่มขึ้นในระยะยาวได้ด้วย ผีจับตาเมนยองเฝ้าเสาแทนโอนาน่า แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตาไมค์เมนยองของเอซีมิลานเพื่อมาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่องเดโอนาน่าที่กำลังดิ้นรนอย่างหนักโอนาน่าเป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของอินเตอร์มิลาน โดยพวกเขาคว้าตัวในทวารทีมชาติแคเมรูนแบบไร้ค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และขายเขาในปีถัดมาไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดราคา ห้าสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำผลงานตามความคาดหวังกับแมนยูไนเต็ดและเพิ่งถูกรูเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสตัดชื่อจากทีมในเกมล่าสุดกับนิวคาสเซิลแหล่งข่าวระบุว่าผีแดงจะพยายามขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้และล่าสุดคอร์ตออฟไซด์ก็อ้างว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังจับตามองผู้รักษาประตูในเมืองมิลานอีกครั้ง คราวนี้เป้าหมายของพวกเขาคือเมนยองของมิลานซึ่งการเจรจาสัญญาของเขาล่าช้าไปมากมือกาวทีมชาติฝรั่งเศสจะอายุครบ สามสิบ ปีในเดือนกรกฎาคมและสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นการขายในช่วงซัมเมอร์นี้จึงเป็นไปได้หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในเร็ววันนี้เขาถูกซื้อมาจากลีลด้วยค่าตัวเพียง สิบหกจุดสี่ ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และฟอร์มของเขาในฤดูกาลนี้ค่อนข้างสั่นคลอนรวมถึงมีสถิติอาการบาดเจ็บที่แย่เกินคาดด้วยการขายใดๆก็ตามจะมีมูลค่าราว สี่สิบ ล้านยูโร โดยมีเชลซีและแอสตันวิลล่าที่สนใจอยู่ด้วยเช่นกัน เชียร์หรือแช่งผีให้โอนาน่าพิสูจน์ความหนึบจนจบซีซั่น ดี ไอ Paper เว็บฟุตบอลเปิดเผยว่ารูเบน อมริมนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้โอกาสอองเดโอนาน่าและนักเตะอีกบางรายทดสอบความสามารถในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลก่อนเดินหน้าในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โอนาน่าวัย ยี่สิบเก้า ปีจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากอโมริมและทีมงานในอีกไม่กี่นัดสุดท้ายของซีซั่นก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของมือหนึ่งในโอลด์แทรฟฟอร์ดรายงานระบุว่าปีศาจแดงอยากเซ็นสัญญากับประตูคนใหม่ในซัมเมอร์นี้และคนที่มาใหม่จะเป็นตัวเลือกแรกหรือรองขึ้นอยู่กับฟอร์มของโอนาน่านับตั้งแต่ตอนนี้จนจบฤดูกาลเอาตายบยินดีที่เสียไปสี่ลูกในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คก็คาดว่าจะอำลาทีมไปตอนจบซีซั่นเพื่อค้นหาตำแหน่งตัวจริงกับสโมสรอื่นมีการอ้างด้วยว่าบิ๊กโอคือหนึ่งในนักเตะอีกหลายคนที่อาจเป็นเหยื่อของการยกเครื่องใหม่ในสโมสรโดยนักเตะซีเนียร์เพียงไม่กี่รายที่อยู่ในสถานะปลอดภัย อโมริมป้องโอนาน่ามือกาวระดับท็อปรูเบน อโมริมออกมาปกป้องอองเดโอนาน่าหลังจากยืนยันว่าผู้รักษาประตูรายนี้จะลงตัวจริงในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดสองกับลียงในคืนวันพฤหัสบดีโอนาน่าหลุดออกจากทีมแมนเต็ดที่ไปเยือนนิวคาสเซิลหลังจากก่อความผิดพลาดสองครั้งทำให้ผีแดงพลาดคว้าชัยเหนือสโมสรจากฝรั่งเศสในเกมนัดแรกอย่างไรก็ตามหลังจากถูกถามว่าสโมสรควรแยกทางกับมือกาววัย ยี่สิบเก้า ปีหรือไม่อาโมริมก็ยืนหยัดเคียงข้างผู้รักษาประตูระดับท็อปของเขาเราสามารถทำงานกับอองเดอโมริมกล่าวหากทีมเราทำประตูได้มากกว่านี้และอันตรายกว่านี้อองเดโอนาน่าก็จะทำผลงานได้ดีขึ้นโอนาน่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้เล่นระดับท็อปของอินเตอร์ บางครั้งเราก็มีบางฤดูกาลที่เราทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน หากมีผู้เล่นคนหนึ่งทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน และเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นั่นไม่ใช่ขั้นตอนสำหรับเวลานี้ เราจะทำการประเมินทุกตำแหน่งหากเราพูดถึงความผิดพลาด คุณจะเห็นสถิติของผม สถิติของผมแย่ที่สุดในทีมของเรา ผมไม่มีผลงาน แต่ผมคิดว่าผมเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นโค้ชของทีม เช่นเดียวกับอองเด